สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Toyota yaris หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัวนี้และพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ ป๊อปปี้เพชรยนต์เองค่ะ วันนี้นะคะป๊อปพามาดูเจ้านี่เลยนะคะ Toyota yaris ตัว หนึ่งจุดสอง E นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีขาวนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะ เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ราคาค่าตัวอยู่แค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาค่าตัวอยู่แค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟังไม่ผิดแน่ๆนะคะ ตัวนี้นะคะแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แม็ก แต่งนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าใส่มาแล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นสีขาวดำนะคะ ขาวดำ สีดำตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ เข้าชุดกันเลยกับสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะคะ ติดกันสาดให้แล้วนะคะ คิ้วกันสาดมีครีบฉลามให้นะคะ ตัวนี้ใส่สปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ มีสปอยเลอร์ทางด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ มีโลโก้ตัว E ฝั่งขวา Yaris อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ สีขาวนะคะคันนี้ ตัวนี้ยางจะเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด แม็กขอบ สิบห้า โดยรวมแล้วคันนี้คือพร้อมออกทัวร์ถนนนะคะ สำหรับสายซิ่งหรือว่าสำหรับสายที่ชอบแต่งรถนะคะ คันนี้คือเขาแต่งมาแล้วเนาะ เขาแต่งมาแล้วก็สีก็พื้นฐานค่ะ ไม่ได้แบบดูเฉี่ยวหรือโดดเด่นจนเกินไปนะคะ ก็ถือว่าเข้ากันดีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสีขาวตัดดำเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะคะ ด้านในห้องโดยสารนะคะ ตรงนี้เบาะกันเลยเนาะ เบาะกันก่อนเลย เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ เดินตะเข็บสีน้ำเงินนะคะ ตรงกลางจะเป็นลายสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นด้ายสีน้ำเงินตัดกับสีดำนะคะ มาที่พวงมาลัย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เนาะ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ เบรกมือเป็น manual นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ปุ่ม ซี ดี วิทยุอะไรต่างๆนะคะ คอนโซลฝั่งนู้นจะตัดด้วยโครเมียมสีเงินนะคะ ทางด้านซ้าย ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็กว้างพอสมควรนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเส้นโครเมียมตัดให้ที่ช่องแอร์ฝั่งขวานะคะ มาที่ฝั่งประตูคนขับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมปกติเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจกออโต้ ปลดล็อก เปิดล็อก หรือว่าปรับ กระจกข้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ถือว่ากว้างพอสมควรนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าทั้งหน้าและหลังนะคะ เดินตะเข็บสีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะคะ ตรงนี้เพราะว่าพื้นที่การวางขากว้างพอสมควรนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ทางด้านหลังตรงนู้นนะคะ ก็จะ กว้างได้อีก วางของได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอนผ้าห่มเล็กๆที่เราจะพกพาไปนะคะ ส่วนของห้องเครื่องที่ด้านหน้านะคะ ห้องเครื่องด้านหน้ารถที่นี่นะคะ ทุกคันเรารับประกันอยู่แล้วนะคะ ว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคานเดิมของเขา จุดเมคอาร์ค สติกเกอร์ทุกอย่าง หัวน็อตทุกจุดยังอยู่ครบนะคะ เราไม่ได้โมเครื่อง ยกเครื่อง เปลี่ยนเครื่องแต่อย่างใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซุ้มโช้ค คานด้านหน้า เม็ดอาร์คทุกเม็ด ไม่ว่าจะเป็นตัวน็อต ทุกอย่างเดิมมาจากตัวรถมาจากโรงงานของเขานะคะ ลูกค้าท่านใดรู้สึกว่าไม่ค่อยสนิทใจสักเท่าไหร่นะคะ เมื่อไหร่ที่ท่านนัดมาดูรถ หรือแวะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ พาช่างเข้ามาดูได้นะคะ ท่านพาช่างมาดูได้เลย ตรวจเช็คกันได้ตรงหน้าเลยนะคะ ไมล์ที่นี่ไม่มีกรอมีกลับนะคะ เช็คได้นะคะ รถทุกคันเราเช็คได้ ถ้าท่านรับรถออกไปแล้วนะคะ มันเกิดปัญหาหรือทราบในภายหลังว่า เอ๊ะ มันมีการปรับ มันมีการเปลี่ยนตรงนี้ เรารับคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับคืนเต็มจำนวนเลย ตรงนี้เราให้ตรวจสอบได้ ไม่สนิทใจตรงไหนนำช่างมาดูได้นะคะ เพราะว่ารถทุกคันพร้อมเป็นของท่านอยู่แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota yaris หนึ่งจุดสอง อี คันนี้ราคาไม่ถึง สี่แสน บาทนะคะ ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีขาว เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รถคันนี้แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับคนที่พร้อมอยากจะใช้งานแต่ก็อยากแต่งรถเหมือนกัน คันนี้แต่งมาให้แล้วเบาๆไปแล้วนะคะ ถ้าอยากได้หนักกว่านี้ก็จัดได้เลยตามสะดวกใจของท่านนะคะ โดยรวมของรถคันนี้นะคะ เหมาะได้กับวัยรุ่น หน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง หรืออาจจะเป็นวัยทำงานแต่ว่าก็ชอบออกทริป อ่า ชอบออกทริป อยากได้รถแต่งสวยๆ คันนี้ราคาไม่เกิน สี่แสน นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะ กับ Toyota yaris หนึ่งจุดสอง อี ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูอีกรอบนะคะ เจ้า Yaris หนึ่งจุดสอง อี คันนี้นะคะ มี แอร์แบ็ก ทั้งหมด เจ็ด ลูกกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน นี่ ตัวนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ แม็กเปลี่ยนให้ทั้งสี่ล้อนะคะ ด้านบนมีสปอยเลอร์สวยๆติดให้แล้วนะคะ นี่ มีครีบฉลามอยู่ด้วยนะคะ นี่คือตัวแม็กของเขา อืม อย่างที่บอกไปค่ะ ราคารถคันนี้ไม่ถึง สี่แสนนะคะ ราคารถคันนี้ไม่ถึง สี่แสน ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน นะคะ หกพัน ถึง เจ็ดพัน นะคะ คันนี้ท่านใดสนใจราคารถตัวนี้ไม่ถึง สี่แสน นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ สำหรับ Yaris ตัวนี้นะ ติดต่อป๊อปมาได้เลย เดี๋ยวป๊อปทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ